สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้เราทำนะคะลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะเราทำปักหลังนะคะมาช้าแต่มานะแต่มาแบบโคตรปังนั่นเองสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณณช่วง15วันนี้นั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับนี้ที่นี้ช่วงเวลานี้15วันนี้ตั้งแต่นะคะวันนี้เป็นต้นไปนะคะ16แต่ว่าเราอัดช้านิดนึงนะคะทุกคนนับตั้งแต่บัดนี้ไปจนสิ้นเดือนพฤศจิกายนดวงชะตาของคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกดูได้ทั้งไทยและเทศแบบไหนก็ดูได้ถ้าคุณมีจริตว่าคุณคือราศีหรือลัคนาราศีพิจิกนั่นเองค่ะและตอนนี้เวลานี้ดวงประจำเดือนเกิดของคุณชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีโชคมีลาภหรือเปล่าคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะคุณรอคอยโอกาสใหม่ๆ Four of Cups บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณเห็นไหมคะคุณนั่งรอคอยโอกาสคุณนั่งรอคอยวาสนา รอคนมาหยิบยื่นเงินให้คุณไม่เอาค่ะไม่เป็นแบบนี้ให้คุณนั่งรอแบบมีความสุขชิลๆอย่านั่งรอแบบนี้ห้ามนั่งรอแบบนี้เด็ดขาดเพราะว่าเงินจะเข้ามาหาคุณก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำลงมือทำยังไม่พอคุณจะต้องคิดทบทวนนี่คืออะไรคะ King of the Coin ราชาถือเหรียญถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีนะคะเดือนเกิดนะคะในเดือนพฤศจิกายนหรือลัคนาราศีพิจิกคุณเตรียมตัวรับโอกาสใหม่แต่คุณไม่ต้องไปโฟกัส นะคะในไม่ต้องไปโฟกัสไม่ต้องไปจับจ้องว่าอุ้ยฉันต้องได้ฉันต้องแบบนี้แบบนี้ให้คุณทำตัวให้มีความสุขสิ่งไหนที่คุณลงมือทำแล้วสิ่งนั้นมันจะก่อเกินเป็นเงินให้กับคุณเพราะ King of Pentacles คือราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าทรัพย์สินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็ลอยมาหาคุณเองนั่นเองนะคะนี่คือดวงของคนลัคนาราศีพิจิกสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเมื่อสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณคุณก็ต้องทำตัวให้มีความสุขและตอนนี้เวลานี้ นะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก ดวงชะตาของคุณเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ช่วงเดือนนี้เดือนเกิดของคุณด้วย แต่ถ้าบางคนไม่ใช่ดวงเดือนของเดือนเกิดก็จะเป็นลัคนาหรือราศีพิจิกต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจะกลัวอะไรคะ มันศึกษาหาตำราศึกษาเป็นผู้เชี่ยวชาญ นี่คือไฮโรแฟน ช่วงนี้ดวงชะตาของคุณปังปุริเย่ ดวงชะตาประจำเดือนเกิดของคุณด้วยนะคะ ดวงชะตาประจำลัคนาราศีของคุณ ไฮโรแฟนหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่ คุณมีครูบาอาจารย์คอยสอนคอยสั่งคุณอยู่เสมอ ไม่ให้คุณเดินหลงทาง ไม่ให้คุณอ่อม ไม่ให้คุณยม คุณคือคนที่โชคดีในเดือนเกิด ในใครที่เกิดลัคนาราศีพิจิก เราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณมีผู้ใหญ่มีครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าคุณจะเจอปัญหาแบบไหนก็ตาม คุณจะเจอปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ จิตใจคุณก็ปล่อยวางได้เสมอ นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ Page of Wands นับจากนี้เวลานี้ตั้งแต่วินาทีที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้น Page of Wands หมายถึงธุรกิจการงานของคุณ ช่วงเวลานี้มันถึงเวลาที่จะถึงฤดูแห่งการเก็บเกี่ยว แห่งการวางแผนเพื่อที่จะก้าวไปสู่นะคะ ปี 2569 หรือเดือนธันวาคมก็ได้ เพราะช่วงนี้ธุรกิจการงานของคุณมีแต่สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาชีวิตในธุรกิจการงานของคุณ ถ้าคุณรับราชการ การงานของคุณก็มีความโดดเด่น ถ้านะคะเอกชนก็เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจการงานของคุณนะตอนนี้เวลานี้คุณกำลังเตรียมวางแผนโปรเจกต์ใหม่ๆ ในเรื่องธุรกิจของคุณอยู่เพื่อที่จะก้าวเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในปี 69 6 ในปี 69 ในปี 70 นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god การวางแผนให้คุณทำตัวชิวๆนะคะ นี่คือ Four of Swords สี่ไม้เท้า วางแผนได้แต่ต้องทำตัวให้มีความสุขร่าเริง จิบกาแฟเบาๆ จิบชาเบาๆ ทบทวนนะคะ ให้จังหวะเวลาคอยนำทาง คุณเห็นนาฬิกาทรายไหมคะ อย่าไปเร่งรีบเวลา โอกาสขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิต เหมือนนาฬิกาทราย ถ้าคุณไปเร่งรีบ จังหวะชีวิตของคุณ คุณอาจจะก้าวพลาดก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือสี่ดาบ ออกมาเตือนสติคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้ สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก หรือคนที่เกิดราศีพิจิกนั่นเองนะคะ ให้รอแบบจังหวะชีวิตให้เหมือนนาฬิกาทราย ชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความราบรื่น อุปสรรคปัญหาเมื่อเราคิดทบทวน เมื่อเราได้ไต่ตอง อุปสรรคปัญหาที่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ เราได้แก้ไขสถานการณ์บล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว สถานการณ์ที่จะเป็นเรื่องใหญ่มันก็ไม่สามารถเข้ามาในชีวิตเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน เรื่องครอบครัวก็ตามนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 4 วันนี้นะคะ 4 วันนี้คิดทบทวนไม่เกิน 4 วันชีวิตเลข 4 คุณเห็นไหมคะ Four of Cup Four of Swords แล้วก็ Four of Wands Four of Wands ภายใน 4 วันนี้ คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองความสุขในเรื่องการงาน เฉลิมฉลองความสุขในด้านครอบครัวของคุณได้เลย เพราะตอนนี้มันถึงจังหวะเวลาที่คุณจะมีความสุขสักที ความสุขที่คุณปลดล็อกได้ด้วยตัวคุณเอง ที่มีครูรุครูบาอาจารย์คอยเตือนคุณอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูรุครูอาจารย์ที่มาในรูปแบบดวงจิตดวงวิญญาณที่มาในรูปแบบสื่อจากไพ่หรือที่มาในรูปแบบคนธรรมดาก็ได้ และตอนนี้เวลานี้ธุรกิจการงานของคุณ คุณพร้อมหรือยังคะ ภายใน 4 วันนี้คุณจะเห็นความชัดเจน ในเดือนพฤศจิกายนนี้ เดือนเกิดของคุณนี่แหละค่ะ คุณนับไปอีก 4 วันแล้ววันที่ 5 คุณเตรียมรับข่าวดีในเรื่องการงานในธุรกิจครอบครัวสิ่งไหนมันจะเป็นสิ่งดีๆสำหรับคุณ 1,000,000%ค่ะ เพราะตอนนี้เวลานี้ดวงชะตาของคุณดวงการเงินของคุณกำลังจะเดินทางมาหาคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ คุณพร้อมหรือยังคะที่จะมีหุ้นส่วนเข้ามาในชีวิต โปรเจกต์ของคุณกำลังจะเสร็จสิ้นภายใน 4 วันนี้ โอกาสใหม่ๆของ หรือว่าได้เกิดขึ้นกับคุณแล้วก็ได้ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราอ่านในวันที่ 21 พฤศจิกายนนั่นเอง แต่เราบอกว่าปักหลัง นะคะ ปักหลังก็คือตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงนะคะวันที่ 30 เหมือนโปรเจกต์เหมือนคุณได้ลงทุนทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง จะเป็นธุรกิจร้านกาแฟจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามแต่ที่มีหุ้นส่วนของคุณเป็นคนดีค่ะ เพราะคุณมีการทบทวนรอบคอบแล้ว และคุณจะได้แบ่งสรรปันส่วนครั้งนี้ เป็นการแบ่งสรรปันส่วนที่คุ้มค่า คุณจะมีรายได้เข้ามาภายใน 4 วันนี้ เป็นรายได้จากแบ่งสรรปันส่วนที่คุณได้ร่วมทุน หรือว่าคุณทำการซื้อขายนะคะ ค้าขายกับธุรกิจกับเจ้าของธุรกิจอะไรก็ตามแต่นะคะ คุณจะได้รับผลประโยชน์ผลเปอร์เซ็นต์ในครั้งนี้ 70% นั่นเอง ที่เหลือคุณก็อาจจะไปหักภาษีก็ได้ บางคนอาจจะขายที่ขายทางขายบ้าน หรือว่าคุณเป็นคนที่เป็นนายหน้ารับนะคะ ซื้อที่ซื้อทางหรืออะไรก็ตามแต่สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 4 วันนี้ประจำเดือนพฤศจิกายนเดือนเกิดของคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ก็คุณได้เดินออกมาแล้วค่ะ นี่คือ Eight of Cups ความอ่อมความยมจะไม่มีในชีวิตคุณแล้ว คุณได้ทบทวน คุณได้ไต่ตรองทุกสิ่งทุกอย่าง ถามว่าข้างหลังเนี่ย คุณรักไหม คุณรักนะคะ ข้างหลังแต่คุณรู้ว่าอนาคตโลกใบใหม่ของคุณรอคุณอยู่ ตัวตนที่แท้จริงของคุณรอคุณอยู่ และคุณได้ตัดสินใจแล้วนะคะ คุณได้ทบทวน หรือสิ่งที่คุณคิดอยู่นะตอนนี้ คุณรอจังหวะเวลา และนี่คือคำตอบที่ดีที่สุดของคนที่เกิดนะคะ ลัคนาราศีพิจิก หรือคนที่เกิดราศีพิจิก คุณกำลังหมดจาก passion หมดความหลงไหลอะไรบางสิ่งบางอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาที่คุณศรัทธามาสื่อให้กับคุณได้รับรู้ว่าถึงเวลาแล้วนะ ที่คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสดใส ถึงเวลาแล้วนะ ที่ชีวิตคุณจะได้ปลดล็อกจากทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองต่อค่ะ Oh my god นะคะสองเหรียญนะคะ นี่คือ Two of Pentacles Two of Pentacles หมายความว่าคุณจะมีเงิน มีการหมุนเงิน หมุนเงินครั้งนี้เป็นการหมุนเงินเพื่อสร้างธุรกิจใหม่ๆของคุณ เพราะคุณได้วางแผนธุรกิจ และได้ลงมือทำธุรกิจแล้ว และตอนนี้เวลานี้คุณได้รับเงินเข้ามา แล้วคุณก็มีการหมุนเงินด้วย การหมุนเงินครั้งนี้เป็นการหมุนเงินที่ดี เพราะมันกำลังจะก่อเกิดให้คุณกลายเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ แม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กหรือคุณเป็น นะคะพนักงานราชการหรือว่าเป็นพนักงานนะคะของภาคธุรกิจก็ตามแต่ชีวิตคุณนะตอนนี้โอกาสใหม่ๆกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณ แค่คุณรู้จักจังหวะชีวิตเท่านั้นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Sun คุณพร้อมหรือยังคะภายใน 4 วันนี้ที่เราบอกว่านี่ค่ะจังหวะชีวิตเหมือนนาฬิกาทราย เย็นให้พอ รอให้เป็นแล้วก็ทำตัวเองให้มีความสุข สิ่งไหนที่ไม่ใช่ของคุณ เขาจะหลุดออกไปจากชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน อุปสรรคภายในครอบครัวนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณกำลังหมด passion ที่ทำให้คุณอ่อมทำให้คุณยมนี่แหละค่ะกำลังจะหลุดออกไปจากชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ขอแสดงความยินดีครั้งใหญ่กับคุณด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณนะคะ เพราะว่ามันขึ้น The Sun ความรุ่งโรจน์ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาหาคุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือราชินี นะคะ นี่คือราชินีถือดาบ ราชินีผู้มีความมุ่งมั่น ราชินีผู้คุณได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งแน่ค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง หรือคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณมีการวางแผน คุณมีอำนาจอยู่ในตัว มีทั้งบารมี มีทั้งอำนาจ นี่คืออำนาจและบารมีของคุณที่คุณสะสมมา การที่จะมีบารมีและมีอำนาจอยู่ดีๆไม่มีความสะสมมา มันก็ไม่มีนะคะทุกคน ชีวิตของคุณไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่มันโรยด้วยความสามารถความพยายามของคุณ บารมีของคุณณครั้งนี้จะนำพาให้คุณก้าวไปสู่ยุคแห่งความรุ่งเรือง ยุคแห่งความรุ่งเรืองสำหรับคุณชาวลัคนาราศีพิจิก คุณพร้อมหรือยังคะ วาสนาของคุณ ใครๆก็อยากเป็นราชินีถือดาบนะคะ เพราะราชินีถือดาบมีทั้งอำนาจ มีทั้งบารมี ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ นั่นเอง และที่สำคัญ คุณเป็นคนฉลาด ถ้าคุณเป็นลูกน้อง คุณก็ไม่ใช่ลูกน้องธรรมดา คุณเป็นลูกน้องที่มีความคิด มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น จนคนหาตัวจับยากนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god นะคะ นี่คืออะไรคะ เพจนะคะ Ten of Wands ธุรกิจการงานของคุณ คุณตั้งรับไว้เลยค่ะ นับจากนี้คุณจะเจองานหนักนะคะ งานหนักก็จริง งานหนักเข้ามาแล้วไง เงินก็เข้ามา เพราะว่านี่คือการลงทุนหุ้นส่วนครั้งแรกของคุณ หรือครั้งที่สอง หรือหุ้นส่วนอะไรก็ตามแต่ มันจะเข้ามา ก็แสดงว่าเงินกำลังจะเข้ามาด้วย เพราะนี่คือ Ten of Wands 10 ไม้เท้า ยิ่งเงินยิ่งงานเยอะเท่าไหร่นะคะ เงินก็จะเข้ามาเยอะเท่านั้น คุณเป็นคนที่วางแผนมีความรอบคอบ มีความชัดเจนในธุรกิจการงานของคุณอยู่แล้ว นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Seven นะคะ Seven of Swords สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิก ตอนนี้ดวงตาที่3ของคุณเปิดแล้ว และที่สำคัญอะไรที่ไม่ควรบอกใคร อย่าไปบอกใครนะคะ ให้เก็บเป็นความลับ คุณจะมีโชคเข้ามาแบบลับๆ บางคนจะได้ทำงานธุรกิจที่เป็นอยู่ในเบื้องหลัง ยิ่งคุณทำงานเบื้องหลัง หรือถ้าคุณหมด passion อะไร คุณอยากจะออกจากงาน หรือธุรกิจของคุณมีปัญหา ไม่ต้องไปปรึกษาใคร เพราะรู้หน้าไม่รู้ใจนั่นเอง อยู่กับเราในวันนี้เขาอาจเป็นมิตร ออกจากเราในวันนี้เขาอาจเป็นศัตรูเราก็ได้นั่นเอง และนี่คือ Seven of Swords นะคะ 7 ดาบ อะไรที่มันเป็นความลับก็ขอให้มันเป็นความลับ แล้วก็จัดการวางแผนโครงสร้างธุรกิจการงานให้ดีๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน ผู้ชายหรือผู้หญิงคุณอยู่ในสถานะที่สูงอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันขึ้น Queen of Swords และมันขึ้น King of the Cup บางท่านอาจจะเป็นลูกน้องอยู่นะคะ คุณจะเจอเจ้านายที่หรือหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าเป็นหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิง เขาเป็นคนพูดตรงๆ แต่เขาเป็นคนใจดีมากๆ แต่ถ้าคุณเจอหัวหน้าที่เป็นผู้ชาย เขาเป็นคนใจดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบ support คนอื่น เป็นคนที่มองการไกลเป็นระดับเจ้าสัว พูดน้อย พูดแล้วก็ยิ้มยิ้ม พูดเพราะนะคะ มีจังหวะจะโคนนั่นเองต่อค่ะ มันจบแล้วค่ะนะคะ เรื่องการเงินของคุณ และที่สำคัญอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตของคุณเห็นไหมคะ บาปกรรมที่เจ้ากรรมนายเวรที่คุณสร้างไว้ มันได้จบลงแล้ว คุณเห็นไหมนับจากนี้ชีวิตของคุณจะไม่มีความอ่อมความยมในเดือนเกิดของคุณนี้แหละค่ะ มันกำลังจบลง และมันจะจบลงอย่างด้วยดี คุณอย่าลืมไปทำบุญลงศพนะคะ ไปทำบุญที่วัดเก่าๆ วัดวาอาราม ถ้าคุณเป็นคนพุทธ หรือว่าถ้าคุณเป็นอิสลามหรือศาสนาคริสต์ก็ตาม ไปทำบุญที่วัดเก่าๆ วัดร้างหรืออะไรก็ตามแต่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นร้างๆอยู่ อ่ะ เนี่ยค่ะนะคะ แล้วชีวิตคุณจะดีวันดีคืนนะคะ หรือบางท่าน เอาเสื้อผ้าเก่าๆไปทิ้งที่วัด ใส่เสื้อผ้าเก่าๆไปทิ้งที่วัด แล้วกลับออกมาให้ใส่เสื้อผ้าชุดใหม่เหมือนคุณเป็นคนใหม่แล้ว หมายถึงอันนี้เขาเรียกว่าการใช้เคล็ดลับแบบง่ายๆ ตัวตนชีวิตใหม่ นั่นแหละค่ะ ชีวิตคุณเป็นชีวิตใหม่แล้ว นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อเงินเข้ามาระวังให้ดีนะคะ เมื่อคุณได้ปลดล็อกเรื่องการเงิน อยู่ดีๆ เงินก็หลั่งไหลเข้ามา เงินที่เข้ามาหาคุณน่ะ เป็นเงินที่คุณก็งงว่าเงินเข้ามาได้ไงแบบงงๆ เงินเข้ามาเยอะเกินไปแบบงงๆ เพราะว่าอุปสรรคปัญหาของคุณได้จบสิ้นแล้ว นี่คือคลังสมบัติของคุณที่ใครก็ไม่รู้ทิ้งไว้ให้กับคุณ และนี่นะคะ Six of the Cup คุณจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องการเงินนะคะ คุณจะได้รับผลตอบแทนทางด้านการเงิน เย็นให้พอรอให้เป็น ได้รับผลตอบแทนจากทางราชการนั่นเองนะคะ และที่สำคัญเมื่อมีเงินเข้ามา อย่าให้ใครมาหยิบยืมเงินคุณง่ายๆนะคะ คุณเป็นคนใจอ่อน คุณเป็นคนใจดี เราถึงบอกว่าแม้คุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง หน้าดุหรือไม่น่าดุก็ตาม แต่เรื่องเงินแล้วนะคะ จงรักษาเงินให้ดีๆ เพราะคุณก็รู้ว่าเงินมันไม่ได้หายากหรอกค่ะ แต่คุณควรรักเงินให้มาก เมื่อคุณรักเงิน เงินก็จะรักคุณ อย่าพูดว่าเงินหายากนะคะ เงินไม่ได้หายาก เงินอยู่กับคุณตลอดเวลา แค่คุณรู้จักใช้เงินให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณชีวิตใหม่ไม่เกิน1วันนี้ เพราะเราอ่านวันที่ 21 เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีโชคมีลาภความสำเร็จธุรกิจการงานของคุณจะบังเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ นี่คือความสำเร็จสิ่งไม่ดีกำลังจะหลุดลอยออกไปจากคุณ คุณอย่าลืม นะคะ ถ้าพ่อแม่ของคุณ ดับสิ้นไปแล้วนะคะ อย่าลืมทำบุญให้กับพ่อแม่ของคุณด้วยนะคะ แล้วชีวิตของคุณจะมีแต่ความมั่นคง ความสำเร็จ ความสำเร็จของคุณไม่ได้มาง่ายๆนะคะ ความสำเร็จของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณได้ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง และคุณสู้ด้วยตัวของคุณ ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้สักคนเดียว เพราะฉะนั้นให้คุณได้ตระหนักเข้าใจในจุดๆนี้ เมื่อคุณสูงขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่ง สูงเมื่อไหร่ก็ต้องก้มให้ต่ำมากที่สุด ให้เป็นครูบาอาจารย์ของเราสิ่งที่เราเจอมานะคะ เรื่องเลวร้ายทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะตอนนี้เวลานี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความรุ่งโรจน์หรือวันนี้ก็ได้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บางท่านจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศก็ได้ เพราะมันขึ้น The World The World คือความสุขความรุ่งโรจน์ สิ่งใดๆที่เข้ามาหาคุณ สิ่งใดที่เข้ามาหาคุณแล้วมันไม่ใช่ของคุณ มันจะจบลงอย่างง่ายดาย การสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง เพื่อได้เกิดสิ่งใหม่ๆ แล้วนี่คือ The World คุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะกลายเป็นชีวิตที่สดใสซาบซ่า ชีวิตที่มีแต่ความสุข ชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์เงินทองทรัพย์สิน The World เดือนพฤศจิกายนนี้ บางท่านจะได้เดินทางหรือติดต่อค้าขายกับ ชาวต่างชาติ แต่บางท่านนะคะ อาจจะไม่ได้ทำงานลูกหลานของคุณ อาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศ ไปศึกษาดูงานก็ได้ เพราะมันขึ้นตรงกับ 10 ไม้เท้า งานของคุณจะเกี่ยวข้องกับคนชาวต่างชาติ หรือว่าในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ เพราะว่าความสุขเข้ามาหาคุณแล้ว ความสำเร็จนี่คือ1ดาบ 1ดาบที่ยิ่งใหญ่ 10 ดาบแล้วไง เจอ1ดาบไปก็เสร็จเหมือนกันนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god นี่คืออะไรคะ Five of Swords เมื่อคุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวดแล้วนะคะ นี่คือ The World โลกใบใหม่ นี่คือบทเรียนราคาแพงนะคะ บทเรียนที่ดีสำหรับคุณ คุณอย่ากลับไปเรียนบทเรียนเดิมซ้ำนะคะ คุณเป็นคนตรงๆค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงราศีพิจิก คุณเป็นคนตรง ยอมหักและไม่ยอมงอ 5 ดาบหมายถึงว่าคุณสู้อยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีใครช่วยคุณนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณจำไว้เลยว่าอะไรที่ผ่านเข้ามาหาคุณ เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์เข้ามากอบโกยคุณ ให้คุณมีสติ ให้คุณเป็นคนที่ฉลาด ปราดเปรื่องเหมือนนะคะไพ่ที่ออกมา เพราะไพ่ที่ออกมาหมายถึงว่าคุณได้ตื่นรู้แล้ว คุณได้เข้าใจแล้วว่าใครเข้ามาหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์ ใครเข้ามาหาคุณเพื่อที่จะ support คุณช่วงเวลาคุณไม่เหลืออะไรนั่นเองนะคะ5ดาบเนี่ยเป็นบทเรียนที่ดี คุณได้เจอวัคซีนที่ดีแล้ว แล้วคุณอย่าไปกลับไปเรียนบทเรียนซ้ำเท่านั้นเองค่ะ โอ้ my god 55 ระวังเรื่องอารมณ์ นะคะ55หมายความว่าตอนนี้เวลานี้คุณยังมีอารมณ์ร้อนอยู่ และที่สำคัญสิ่งที่มันจะจบไปเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเรื่องอารมณ์ของคุณนี่แหละ อะไรไม่สู้เท่าอารมณ์รู้จิตรู้ใจของตัวเอง ความพ่ายแพ้อุปสรรคปัญหา หรือว่าใครที่เป็นศัตรูกับคุณ คุณได้เข้าใจ คุณได้ตื่นรู้แล้ว คนนั้นก็จะแพ้ภัย แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่แม่หมออ่านก็ได้ เพราะฉะนั้นให้คุณระวังไว้ให้ดี อย่าเอาตัวเองไปลงเล่นในสนามอารมณ์ของใคร และให้คิดให้รอบคอบ แม้แต่พี่น้อง แม้แต่ญาติมิตร แม้แต่เพื่อนร่วมงาน ไม่มีศัตรูและมิตรแท้ที่ถาวรนั่นเอง เพราะเราไม่ใช่เจ้าของสนาม เราอย่าเอาอารมณ์ไปลงเล่นในสนามของใครบางคนเท่านั้นพอค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้านายค่ะ ถ้าคุณมีเจ้านาย คุณอย่าเอาอารมณ์ไปลงเล่นในสนามของเจ้านายคุณ คุณถอยออกมาเป็นผู้ควบคุมเกม เป็นโค้ชก็พอ และที่สำคัญเมื่อคุณไม่ได้เอาตัวเองนะคะ ไปลงเล่นในสนามอารมณ์ของใคร ชีวิตของคุณก็จะมีแต่สูงขึ้นสูงขึ้น นี่คือราชาถือไม้เท้า ราชาทำไมเขาไม่นั่งเก้าอี้รู้ไหมคะการที่เขานั่งเก้าอี้เนี่ย เขาจะมองการไกลไม่ออก แต่ถ้าเขายืนอยู่ตรงเก้าอี้ เขาสามารถมองออกทางไหน มองซ้ายมองขวา ยืนอยู่ เขายืนอยู่หรือเขานั่งอยู่ คนอื่นก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ เขามองเห็นทุกๆคนนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ เขาเป็นคนที่มองการไกล ธุรกิจการงานก็เหมือนตัวคุณถ้าเป็นผู้ชายอายุ 35 ปีขึ้นไป คุณได้ผ่านอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง คุณได้เข้าใจหลักการงานของคุณแล้ว การที่คุณเจอความล้มเหลวมา เพื่อที่จะสอนให้คุณได้ก้าวเป็นราชาถือไม้เท้า ราชาที่ฉลาด เข้าใจและได้ลงมือทำ คุณได้ลองผิด คุณได้ลองถูก ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อคุณได้ลองผิด เมื่อคุณได้ลองถูกนะคะ สิ่งนั้นจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่ความเป็น เจ้าของกิจการคุณเป็นคนที่คิดแล้วคุณก็ลงมือทำนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Temperance มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่เกิน1วันนี้ คุณจะได้รับข่าวดีค่ะ1วันนี้เร็วมากค่ะ ใช่บอกแล้วว่าเราอัดวันที่ 21 นะคะ นี่คือ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย มันจะโยกย้ายเร็วมาก ความจริงที่คุณจะได้รับ The World บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศ ได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายของคุณนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณจะได้ Temperance หมายถึงว่าบางคนอาจจะไม่ได้ไปดูงานนะคะ แต่บางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายการทำงานขึ้นเป็นระดับหัวหน้านั่นเองนะคะ ต่อค่ะ สองดาบ นะคะ คุณมีความไม่มั่นใจ คุณมีความลังเลนะคะ ลังเลขาดความเชื่อมั่นในตัวเองในบางเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องงาน หรือเรื่องการไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศ หรือเรื่องหุ้นส่วนคุณก็ได้นะคะ คุณไม่ต้องไม่มีความมั่นใจ เพราะคุณมีความเก่งอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีอยู่แล้ว การค้าการขายของคุณก็จะประสบความสำเร็จ แค่เรื่องบางเรื่องคุณยังตัดสินใจไม่ได้ คุณจะกลัวอะไรคะ ในเมื่อแสงตะวันแห่งวันใหม่ในชีวิตของคุณ อะไรที่คุณยังไม่มั่นใจ ก็ขอให้คุณทบทวนเท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ คุณไม่มั่นใจในเรื่องการลงทุนบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังจะลงทุนแน่นอนล่ะค่ะนะคะ เพราะว่ามันขึ้น Seven of Pentacles ให้คุณทบทวน คุณรู้อยู่ว่าการทบทวนบางสิ่งบางอย่าง คุณจะมีเงินเก็บเงินออม คุณอยากนะคะ มีเงินเก็บมีเงินออมมากกว่านี้ และถ้าคุณไม่ลงทุนแล้วคุณจะมีเงินเก็บเงินออมได้อย่างไรเล่า และตอนนี้ฐานะของคุณ คุณจะมีเงินเก็บเงินออม มันถึงเวลาที่คุณจะมีเงินเก็บเงินออมสักทีนะคะ ธุรกิจการค้าการขายของคุณ แต่คุณจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เชื่อได้แต่อย่างงมงาย และที่สำคัญ เรื่องการเงินอย่าไปไว้ใจใครทั้งนั้นนะคะ เพราะเงินมันก็เหมือนนะคะ มีดที่ไม่มีคม แต่มันสามารถตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้นั่นเองเราพูดได้ให้เป็นคติสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก หรือราศีพิจิก แค่นี้เราคิดว่าคุณเป็นคนฉลาดพอ เพราะคุณเป็นทั้งราชินีถือดาบ แล้วก็ King of Pentacles และก็ King of Wands คุณรู้นิสัยของคนที่เข้ามาหาคุณอยู่แล้ว และคุณจะมีเงินเก็บธุรกิจการงานของคุณจะเป็นไปตามที่คุณคิด คุณจะต้องมีวางแผนไว้ล่วงหน้านั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ ความสำเร็จเข้ามาหาคุณแล้ว ประจำเดือนพฤศจิกายนนั่นเอง แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ